เย้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Identity V กันอีกเช่นเคยนะคะ เย้ หลังจากที่ ไม่ได้แคมมานานนะคะ เนื่องจากไม่ว่างเนาะ โอเค เจอเครื่องปั่นไฟพอดีเลย สวัสดี เจ้านก สวัสดี โอเค นก ไปแล้ว ตั้งใจปั่นไฟ เอ๊ะ ตัวฮันเตอร์จะเป็นตัวอะไรนะ อยากรู้จังเลย อ้าว โห <laughs> แม่สีเทาของเรานั่นเอง <laughs> สู้ๆเพื่อน จุกให้ได้นะเพื่อน <laughs> เราจะปั่นไฟให้นะฮะ <laughs> อ้าว เพื่อนล้มไปแล้ว ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนเนาะ เพื่อนก็กำลังปั่นไฟอยู่เนาะ โอเค ไป โดนจับนั่งแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยเพื่อน สู้ๆ อีกนิดนึงเราจะได้ไปช่วยเพื่อนแล้วนะ อีกนิดนึงเพื่อน อดทน อึบๆไว้เพื่อน <laughs> โอเค รู้สึกว่าจะพูดโอเคบ่อยมาก <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ เวลาอยู่ใกล้ฉัน ใจเย็นเพื่อน โอ้ยตายแล้ว เพื่อนจะเลยเฟสแล้ว จะไปช่วยเหลือเพื่อน เดี๋ยวเราไปช่วยเองก็ได้นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเข้ากันสองคนก็ได้ ไป อดทนอีกนิดนึงเพื่อน ใจเย็นๆเพื่อน เลยเฟสแล้ว เฟส 2แล้วเพื่อน แม่ ใจเย็นๆ เออ ตีเก้าอี้ไป บล็อกให้ บล็อกให้ ไปเลยเพื่อน ไปเลย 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 โอ้ บล็อกไม่ได้แล้วเพื่อน บล็อกไม่ได้แล้วเพื่อน ขอโทษเพื่อน นั่นไง เก็บแผลอีไลจริงๆด้วย อีไลไม่ใช่นกเหรอเพื่อน ฮัลโหล นั่นไง ยับ ยับครับ ล้มสองเนาะ ยับมาก จะยื้อทันไหมเนี่ย ไม่น่าทัน ไม่ทัน ไม่ทันเนาะ ไม่ทัน เดี๋ยวรอช่วยอีไล <coughs> อุ้มอีไลแล้ว เดี๋ยวรอช่วย โอเค เดี๋ยวรอช่วยอีไล รอให้แม่จับนั่งก่อน จับนั่งยัง โอ้โห โอเค จับนั่งอยู่ตรงนี้ แม่ ใจเย็น เราต้องใจเย็น เกือบโดนเทอร์เลอร์ช็อก <laughs> มองหน้าให้ เอ้า ไม่ฉีดไปนะเพื่อน เดี๋ยวเขาปิดให้ ไม่ทันละเพื่อน ลาก่อนเพื่อน <laughs> มันช่วยไม่ได้จริงๆนะฮะ เราต้องฉีกหนีแล้ว เดี๋ยวไปให้หมอฮิวให้ ไม่แน่ใจว่าหมออยู่ไหนนะ แม่ ไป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 นู่นไป อีไลก็ฉีกหนีไป นั่นไง โดนไปแล้ว ไม่น่าจะไปช่วยทันนะ โอเค หมอมาฮิวให้หน่อย สวย ขอบคุณนะคะหมอ กดโปรยินนิดนึงเพื่อน ปั่นไฟก่อน ไปช่วยไม่น่าทัน เพราะว่า อยู่ไกลมากเลยอ่ะ ไกลมาก ไกลจริงๆนะ นั่นไง โอ้โห ไม่ทันเนาะ เดี๋ยวไปล่อซื้อให้เพื่อน เพื่อนจะได้ปั่นไฟให้เสร็จเนาะ นั่นไงไม่ทันจริงๆด้วย แม่ มานี่มา มานี่ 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 นั่นแหละ ตามหนูมา อย่า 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 อย่าพุ่งมา อุ้ย อย่า โดนจนได้ ไม่ โดน โดนจนได้ เอ้า หวัดดีหมอ หวัดดี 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 หมอพยายามบล็อกให้เรานะฮะ เอ้ย ไม่โดน เอ้ย จุกยาวๆไป อย่า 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 ใจเย็นๆแม่ อย่า จุกไป ซื้อเวลาให้เพื่อนปั่นไฟ อย่านะ อย่า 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 จุกไปเพื่อน จุกไป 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 พับไม้ไปหนึ่งสเต็ป แน่จริงก็พุ่งมาเด้ โด อย่า โอ้โห ปล่อยแมลงไป กินซะ ไปกินแมลงทอดซะ ไป อย่ามายุ่งกับฉัน นั่นไงดักหน้า อียา วนได้อะคะ วนได้ ไป วนยาวๆไปค่ะ <laughs> โอ้ ตีแมลงจนหมดเลย โอ้โห เพื่อนน่าจะใกล้เตรียมแล้วนะคะเนี่ย จุกยาวๆไป มาและตามมาติดๆ ไปกินแมลงทอดสิ นี่แน่ เก็บแมลงก่อน เดี๋ยวจุก เอ้ย โอ้โห เอ้ย ย่า เพื่อนจุดเครื่องสวยมาก สุดยอด โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย ต่อจากนี้จะรอดไหมเนี่ย <laughs> แม่ ไม่ ยา ไม่รอด <laughs> แต่แดงกำเลย นาน ตีแมลงจนหมดเลย เออเนาะ ไปเลยเพื่อน ไม่ต้องรอเรา เราตายแล้วเพื่อน หาหลุมเลยเพื่อน โอเค ได้นั่งพักสักคราวสักทีนะ <laughs> เพื่อนน่าจะรอลงหลุมเนาะ น่าจะไปเปิดประตูไม่ทัน โอเค เรายังไม่ตายนะ หลุม เพราะฉะนั้นหลุมก็ยังไม่เปิด แสดงว่า เกชาเจอคุณหมอแล้วใช่ไหมคุณหมอ สู้ๆคุณหมอ ฮันตาแดงด้วย อ๋อ ฮันเตอร์อยู่แถวนี้นุแหม นึกว่าไปหาคุณหมอ นั่นไง ไปแล้ว ไม่รอดเนาะ เรายังไม่ตายไง หลุมมันก็เลยยังไม่เปิดเนาะ เพื่อน ต้องรอดนะเพื่อน ไม่นะเพื่อน <laughs> บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บุยบุย แล้วเจอกันคลิปหน้านะ เย้